ทำร้าย แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
ชื่อนัทครับผม ตอนนี้เรียนอยู่ที่มอกรุงเทพครับปีสองแล้วก็ มีรับจ็อบเล่นแบบตอนคืนบางบางครั้งครับ
ปีที่แล้วมาแล้วครับรอบหนึ่งครับ รอบไม่ผ่านรอบแรกมาครับ เสียใจนิดนึงเพราะว่า ผมมาไกลครับ เพราะว่าทางบ้านก็ไม่ใช่มีฐานะดีอะไรแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องขอบคุณมากที่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนมากครับ ท่านคอยให้กำลังใจเสมอครับ ก็ครั้งครั้งที่แล้วไม่เป็นไรปล่อยมันไป แต่ว่าครั้งนี้ทำให้ดีที่สุด
เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่ากวางพยายามกำจัดความตื่นเต้นออกไป
คุณพ่อคุณแม่ครับ ลูกสาวอยากเป็นนักร้อง เห็นแววความอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่อายุสามขวบครับ
สามขวบเลยครับ
เขาเดินตามมา เขาอ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่าสามารถร้องเพลงตรงตามตัวโน้ตเป๊ะเลย
เมื่อกี้จะบอกอะไรกันพ่อ
คือคุณพ่ออยากเห็นกวางยืนอยู่บนนั้นนะคะหนูเชื่อว่าพ่อต้องภูมิใจถ้ากวางทำได้ กวางก็ต้องทำเต็มที่ค่ะ สวัสดีค่ะ กวางกรวรรณสุทธิวงศ์ค่ะ
ค่ะ
ที่
โอ้โหเอาเลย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 อ่ะเต็มที่
ที่คิดถึง เพราะรักเธอใช่ไหม ที่อ่อนไหว ง่ายได้หรือเพราะรักเธอจริงๆ ก็ไม่เคยรู้ตัว ก็มันยังไม่ชินสับสนวุ่นวายในใจจนหลับไม่ได้จริงๆ
มีเพลงเต้นเร็วๆไหมครับ
มีเพลงเธอเป็นแฟนชนะ
จ้ะเอาเลยครับ
อะไรที่คนที่รักเขาทำกัน เธอไม่เคยทำให้ฉันสักนิดเลยเป็นคนที่คุณแต่กลับไม่เคยจะได้ความสนใจเธอปล่อยให้เหงาเธอเป็นแฟนฉันนะ ทำไมเธอทำเหมือนคบไปวันๆไม่ห่วงใยไม่ค่อยมองกัน ไม่ให้น้อยใจได้ยังไง ว้าว
สวย
สวยตรงไหน ขอโทษ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเริ่มอีกแล้ว
ไวไปนิด
เขาเป็นตัวที่ตัวเล็กและสมส่วน
เออแต่งตัวเฉยเฉย เฉย
คุณแม่เลือกให้
นั่นแหละแม่เธอเชย ลักษณะท่าทางจะไปเป็นนักแสดงจะดีกว่ามั้งเพราะว่ารูปร่างกระทัดรัดอย่างเงี้ยนะ เวลาเป็นนักแสดงเนี่ยพอเหมาะพอเจาะเลยกำลังดีใช่
ถ้าไม่ได้จะเสียใจไหม
เสียใจค่ะ
เสียใจแค่ไหน
เพราะว่าหนูเคยมาตอนเด็กๆค่ะตอนที่
ไม่มาตอน
ตอนที่หนูยังอายุไม่ถึง
เป็นสาวแล้วยี่สิบสอง อายุมีวุฒิภาวะแล้วแต่ยังแบบ นั่นนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแบบเอออะไรอย่างเงี้ยแบบ คือเป็นผู้ใหญ่ต้องคือเป็นผู้ใหญ่ เนี่ยแค่นี้พี่พูดแค่นี้ยังร้องไห้เลย
แล้วเดี๋ยวเกิดโดนคอมเมนต์บนเวทีจะทำไงอ่ะ
คือหนูอยากสู้ค่ะ
แล้วอย่างนี้หนูอย่างนี้
คือหนูอยากให้คุณพ่อเห็นว่าหนูสามารถเลือกทางเดินตรงนี้แล้วหนูทำได้ค่ะ
แสดงว่าคุณพ่อไม่สนับสนุน
คือตอนแรกคุณพ่อเขาคิดว่าแบบถ้ามาทางนี้คือเป็นอะไรที่ยากค่ะที่จะได้มายืนอยู่จุดนี้ค่ะ พ่อก็สอนว่าถ้ากวางเลือกจะมาทางนี้ให้คิดอย่างเดียวว่าเอาพ่อแม่เป็นที่ตั้งค่ะว่าเราเคยลำบากหรือเคยอะไรแล้วกวางคือกวางอยากช่วยค่ะคือหนูเห็นพ่อทุกข์แล้วพ่อไม่พูดว่าพ่อเป็นอะไรแล้วหนูก็รักตรงนี้เขาก็คือแบบเขาเห็นว่าหนูรักเขายอมให้หนูทำค่ะหนูก็เลยอยากให้เขาเห็นว่าหนูทำได้จริงๆ
กวางจะสามารถทำเพื่อความฝันของตัวเองและเพื่อคุณพ่อของเธอได้หรือไม่ตามลุ้นกันต่อช่วงหน้าช่วงที่แล้วกวางผู้เข้าแข่งขันที่มาตามความฝันและทำเพื่อคุณพ่อของเธอได้แสดงความสามารถให้คณะกรรมการได้ชมกันไปแล้วเราไปลุ้นกันต่อครับว่าเธอจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ
กวางจะสู้ไหม
หนูสู้ค่ะ
หนูแน่ใจว่าหนูจะสู้
หนูแน่ใจค่ะเพราะหนูเป็นคนเลือกเองแล้วหนูก็พูดกับคุณพ่อว่าหนูชอบทางนี้จริงๆ
ความสามารถคุณมีแต่เพียงแต่ว่าเหมือนเหมือนกับคุณคุณพยายามทำตัวอยู่ในกรอบที่คุณออกนอกกรอบมั่งก็ได้ถ้ามันไม่ได้ไปทำร้ายชาวบ้านไหนเขาเราอยากเห็นคุณมากกว่านี้เพราะว่ามีความเชื่ออยู่ลึกๆว่าคุณเป็นคนมีความสามารถเราจะให้คุณไปต่อนะครับเราพิสูจน์ตัวเองพรุ่งนี้ว่าคุณจะทะลุกรอบตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับ
ร้องไห้ทำไม
คือมันมีความฝันหนูแล้วแบบหนูอยากให้พ่อเห็นหนูอยากให้พ่อยิ้มหนูอยากให้พ่อนั่งดูแล้วยิ้มเห็นหนูอยู่บนนั้นนะคะ
คุณพ่อมีอะไรจะบอกลูกสาวนี่ไหมครับ
ลูกฝันอะไรพ่อแม่จะทุ่มเทเต็มร้อยให้ลูกไปสู่ฝันนั้นให้ได้โดยเฉพาะการประกวดร้องเพลงนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อแม่นะครับ
ไฟคงจะไม่ปลอดภัยเธอกล้าพอไหมมาเข้ามามาขอเธอหน่อย But
ไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆ มีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ที่พอจะให้เธอ
เธอรู้ไหมว่าการที่ถูกมากมา
น และการต้องทนเผชิญความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน มันเกินจะทน
เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นก็มีจังหวะตรงนี้ครับว่ามันตึบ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 เลย
อยากบอกว่ารักรักเธอเหลือเกินมาวันคืนล่วงเลยพ้นเป็นปีแต่คืนนี้จะบอกเธอนะคนดี อยากให้เธอเชื่อฉันคนนี้ฉันรักเธอ
หน้าตาไม่ได้เรื่องเลยนะแต่พอเวลาร้องเพลงแล้วมันก็ลืมไปได้เหมือนกันนะนะเพราะว่าด้วยความที่ร้องอย่างมีความสุขจริงๆแล้วก็ส่งความสุขให้คนฟังจนเรามีความรู้สึกเราสุขจริงๆอ่ะ
สิ่งที่ผมอยากจะบอก คุณนัทนะครับนัทวันนี้นะครับ ผมมีความสุขในการฟังคุณร้องมากที่สุดของวันนี้นะครับแล้วผมก็ยินดีด้วยที่จะให้คุณไปต่อพรุ่งนี้
ก็ไม่รู้ทำไมอาจเป็นเพราะอะไรอาจเป็นลมอาจเป็นฟ้าที่นำพาให้เรามาเจอกัน
อยากจะ ร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย เธอนำความรักแท้จริงเข้ามาผูกพันในหัวใจ แล้ววันนี้ฉันเปลี่ยนไป
เป็นไร
ซ้อมวอร์มเสียง
อ๋อซ้อมวอร์มเสียงอ่ะตื่นเต้นไหม
มาก
มากอ่ะขอโชคดีนะ
สู้ขอบคุณค่ะ
สู้ๆคนสวย
ชื่อสุนันทายุรนิยมค่ะชื่อเล่นชื่อนันค่ะ
ทำไมถึงได้ไปร้องเพลงประกอบ ละคร
เล่นเคยเล่นละครมาก่อนค่ะ
อ๋อเล่นละครอะไรจ๊ะ
เรื่องเหนือสายใต้ฟ้าค่ะก็คือประกอบละครเรื่องนี้
ตอนนั้นผมอย่างนี้เปล่า
ผมผมยาวค่ะ
สวยๆเนี่ยเหรอ
ทำอะไรมาบ้างถ่ายโฆษณา
ถ่ายโฆษณาค่ะประมาณสิบหกชิ้น
เหรอ
โอ้โห
แล้วก็เป็นนางนบ
เป็นนางนพมาศ รูปร่างเธออย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วค่ะปีที่แล้ว
ปีที่แล้วด้วย
เพราะว่าได้ที่สามค่ะ
อ๋อแสดงหนูต้องต้องสวยสิ
โดนบังคับอะค่ะเพราะว่าจริงๆคณะพละจะไม่ค่อยมีผู้หญิงเท่าไหร่จะเป็นทอมกันส่วนใหญ่ ก็เลย
เราเราเราเป็นส่วนใหญ่หรือส่วนน้อย
เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อโอเค
แต่เสียงเขาเพราะเสียงพูดเขาดูดี เสียงพูดดูดี
แล้วเสียงร้องไง
ไม่รู้สิทุเรศป่ะไม่รู้
จะร้องเพลงอะไรให้เราฟังคะ
ปาฏิหาริย์ค่ะ
อ่ะ
น่าจะเจอกันมาตั้งนาน ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป
รวบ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 ผมแบงหลังให้ดูนิดนึง อยากเห็น
เขาก็สวย
เออสวย
ก็มันก็ได้
ได้
ว่ะ
ไง
หมดแหละได้หมด
สวยอ่ะเออ
ก็ได้ไงเออด้วยด้วยลักษณะท่าทางเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วมันสามารถจะปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรได้เนี่ยหลายอย่างเหมือนกัน
เจออย่างเงี้ย ลักษณะแบบเนี้ย มีเหรอที่ผมจะไม่ชอบ
อือหือ
นะยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อพรุ่งนี้ทำดีๆล่ะ
เห็นคนอื่นเขาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับผมชื่อยุทธนาเบื้องกลางครับชื่อเล่นตุ้มตามครับผม
อยากร้องเพลงอะไรให้เราฟัง
ครับวันนี้อ่าร้องเพลงฤดูอกหักครับ
พร้อมแล้วเชิญเลย
ต้องติดอยู่ในฤดู อกหัก